สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินหอยนำกันพี่น้อง กินหอย หอยนางรม มื้อนี้มียอดกฐิน หมู่สิมากินนำ หมู่มากินหอยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายดนเด้อ ถ่ายแป๊บหนึ่ง เพราะเป็นพิธี เทิงเฮ็ดเทิงกิน สิให้หมู่เพิ่นกิน ข้อยก็เฮ็ดกับข้าวไปนำ มาเบิ่งแหน่พี่น้อง ยก
หอย แซ่บบ่ กินหอยเด้อ แซ่บ แซ่บหลาย กินหอย หอย หอย
หอยกินหอย หอยใหญ่เจอหอยน้อย เอากินแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บกินหอย แซ่บบ่ มื้อนี้มีกฐินนำ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย มียอดกฐิน กินแซ่บกฐิน เฮ้ย เฮ้ย นางซอนมาฮอดเยอรมันเฮ้ย มื้อนี้ไอ้สีดาไปทำงาน เฮาก็สิจัดการกินแมงซอนนี่ละ ฟูก็ฟูอยู่เฮือนเฮานี่ละ ได้ซอนมากิโลหนึ่งเฮ้ย แกงเห็ดเด้อพี่น้อง ขั่วแมงจีซอนแล้วก็มาแกงเห็ดต่อ อันคลิปนี้อันสิบ่ได้ถ่ายยาวเด้อพี่น้อง แกงเห็ดแล้วก็สิพากันไปซด ซดฟ้าวซดฟ้าวแล้วสิพากันออกไปหาหน่อไม้ต่อ ค่ามันได้พี่น้อง ไปหาแหนงหน่อไม้ ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สิได้บ่หน่อไม้จั่งมาเบิ่ง